สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ BeeLamsingTV นะครับดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับก็หลังจากจบฟุตบอลไทยเราแพ้อีกแล้วนะครับในซีเกม ซึ่งหลายคนก็ชอบมีวลีที่บอกว่าบอลไทยจะเอาอะไรกับซีเกมนะครับมันก็เหมือนกันมันสะท้อนให้เห็นนะครับว่า ถ้าคุณมีลูกเนี่ยลูกคุณสามขวบสี่ขวบคุณคงไม่ให้ลูกคุณไปเรียนมหาวิทยาลัยก่อนนะฮะมันก็คงจะต้องให้ไต่ระดับขึ้นไป แล้วก็นี่ก็เป็นอีกชั้นหนึ่งที่ระดับเนี่ยเราไต่ไม่ถึง นี่เป็นวันยิ่งใหญ่นะฮะของวงการฟุตบอลเวียดนามพวกเขาทำสำเร็จแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับชัยชนะอันยอดเยี่ยมของพวกเขาซึ่งมาจากระบบที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่แค่ในสนามเท่านั้นนะครับ และพวกเขาเอาชนะเหนือทีมชาติไทยผู้ยิ่งใหญ่ในภูมิภาคอาเซียนที่หลายคนมอง สามต่อสอง ให้รู้จัก รู้จักตัวเองนะครับในช่วงต่อเวลาฟุตบอลชายซึ่งเหมือนกับคันฉ่องซึ่งส่องอะไรบางอย่าง ให้เห็นถึงความไม่ชัดเจนเนี่ยให้มันดูแล้วมันชัดเจนขึ้นของวงการฟุตบอลไทย นะครับในเกมนัดนี้นะครับแล้วก็นัดชิงชนะเลิศซีเกมครั้งที่สามสิบสามบอลไทยออกนำก่อนนะฮะสองประตูต่อศูนย์ทุกอย่างดูมันเข้าทางเราไปหมดจากฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งอันสุดยอดของยศกรบุรพาแล้วก็การลากเข้าไปยิงด้วยเครื่องหมายการค้าของเสกสรรราตรี สองผู้เล่นเอ่อเรียกว่าเป็นระดับท็อปของทีมนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคือเวียดนามกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อตัดสินใจเปลี่ยนเอากัปตันทีมแล้วก็นักเตะลูกครึ่งออก ในช่วงพักครึ่ง เนื่องจากมันเห็นได้ชัดครับว่าทั้งเคิร์ตวันกวังซึ่งเป็นกัปตันทีมแล้วก็วิกเตอร์เลลูกครึ่ง รัสเซียเนี่ยเล่นบอลในสไตล์ศิลปินเดี่ยว ซึ่งพอเล่นแบบ ตัวตัวจะ individual play เนี่ย สู้ไทยไม่ได้ เวียดนามก็เลยเลือกที่จะกลับมาเล่นเป็นระบบ แล้วก็เน้นในการยืน สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยเน้นกลางคู่ที่รู้ใจกันมากนะครับก็คือเหงียนไตซอนกับเหงียนซวนบักสองคน แล้วใน แนวรุกเนี่ยเหงียนดิงบักคือหัวใจใส่ทุกหมุดเสมือนตัวฟรี ว่ากันตามเชิงยังไม่ทันเห็นผลในเรื่องของการแก้เกมนะครับ แต่การได้จุดโทษเร็วคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เวียดนามเนี่ยกลับสู่เกมแล้วค่อยใช้ระบบเนี่ย เล่นงานทีมชาติไทยเราจะเห็นได้ชัดว่านักบอลไทยออกอาการโรยนะครับอย่างรวดเร็วเพราะว่าหลายคนเนี่ยกำศึก สลับกันนะฮะระหว่างสโมสรกับทีมชาติซึ่งเราเห็นโปรแกรมเนี่ยชัดว่าเอ่อเล่นสี่นัดเท่านั้นในซีเกมหนนี้ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน แต่ นักบอลเราไม่ได้พักต้องกลับไปเล่นที่สโมสรด้วยนะครับก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะก็เราได้เห็นเสกสรรหมดจริงๆในต้องมายืนเสมือนจะเป็น วิงแบ็คขวาที่ไม่ต้องเติมไปไหน หลังจากสกอร์เนี่ยมันสองประตูต่อสองสุดท้าย ต้องเปลี่ยนใช้จังหวะโต้กลับโดยเน้นนักบอลที่มีความสดชื่นในขณะเดียวกันเวียดนามใช้ระบบในการเข้าเข้าสู้ปรับไปมาฮะ สาม สี่ หนึ่ง สอง บ้าง และเวลารับเป็น สี่ ห้า สี่ หนึ่ง โดยที่สองคนที่เล่นหน้าไม่ว่าใครคุณจะต้องมาเป็นแบ็กซ้อนแบ็ก สามเซนเตอร์แบ็กนะครับเล่นร่วมกันมานานผมบรรยายบอล บอลอาเซียนด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ชุด ยู ยี่สิบสาม สามคนเนี่ยฟาร์มเลยดึกนะครับเหงียนเฮยมินแล้วก็เหงียนนัดมินเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยโดยเฉพาะฟาร์มเลยดึกกับเหงียนเฮยมินเนี่ยสองคนเนี่ยสลับกันเล่นได้นะทั้งเซนเตอร์ขวาแล้วก็เซนเตอร์ตัวกลาง แล้วก็วิงซ้ายขวาดีทั้งคู่นะครับฟานมินฟุกกับ เหงียนไฟเฮือง คือวิงซ้ายขวาที่ เล่นได้ทั้งรุกและรับ และที่สำคัญเวลารับห้าคนนี่คือ key man สำคัญในการเล่นคือกำหนดการมันเริ่มต้นจากความเหนียวในแนวลึกก่อน เวียดนามนี่เปลี่ยนประตูไปมานะจนกระทั่งใช้คนนี้เนี่ยนะครับ ส่วนด้านบนก็วิ่งกันไปเพราะว่าอะไรเพราะว่า ย้อนกลับไปก็คือเหงียนไทซอนกับเหงียนซนบักเนี่ยคือ double pivot ที่แกร่งจริง ต้องคู่นี้เลยนะครับ ห้าคนในในนี้คือคือ key สำคัญในการเล่นในกองหลังแล้วก็คู่มิดฟิลด์ตรงกลางห้าเป็นเจ็ด นี่คือระบบ และข้างบนเนี่ยเอาเคลื่อนเอาวัดกันนะครับแต่ว่ามีความแข็งแกร่งในแนวลึก สุดท้ายพวกเขามาได้ประตูชัยในช่วงต่อเวลาพิเศษและได้เหรียญทองกลับบ้านสมัยที่สี่ อาจจะคับข้องใจกันบ้างในเรื่องของจังหวะลูกที่ ไทยเราโดนตีเสมอ สองสอง นะครับ แต่ที่แน่ๆคิมซังซิกเนี่ย ทำทีมชาติทั้งชุดใหญ่แล้วก็ชุด ยู ยี่สิบสาม ดูเหมือนมันล้นเกินไป มันไม่ค่อยเป็นสากลเผลอๆจะปนสาเก เพราะปกติเนี่ยมันจะต้องแยกชุดกันทำถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เขาเดินทางเดียวคือโคเรียเว ในขณะเดียวกันและทีมเนี่ยเป็นแชมป์ อาเซียนคัพที่ประเทศไทยเมื่อต้นปีชนะไทยที่เนี่ย สามสอง แล้วก็ชนะไทยไปกลับด้วยนะฮะก็คือ ห้าสาม ชนะในบ้านมาก่อน สองหนึ่ง ขณะเดียวกันธวัชชัยดำรงอ่อนตระกูลโค้ชวังเพิ่งมารับงานแทนทาคายุกินิชิกายะ ก่อนการแข่งขันอาเซียนคัพ ยู ยี่สิบสาม เพียงไม่กี่วันเนี่ยนะฮะ ที่จะเริ่มต้นขึ้นนักบอลได้เลือกเองบอกก็ไม่รู้ เท่าที่ทราบคือไม่ ตกรอบรองชนะเลิศแพ้ลูกโทษอินโดนีเซียเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมา จากนั้นบอลไทยก็เปลี่ยนทิศจากเจแปนเวย์ทั้งหมดนะฮะเมื่อปลดมาซาทาดะอิชิอิออกจากชุดใหญ่ จากนั้นทุกอย่างดูเบาลงเพราะว่าโค้ชวังเนี่ย พาทีมได้แชมป์กลุ่ม F ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายที่ซาอุดีอาระเบีย ก็เบาไป และแอนโทนีฮัดสันชนะในทีมนู้นก็เบาไป แต่เข้าสู่การแข่งขันซีเกมฮะไทยเรียกนักเตะเข้ามาโดยมีเงื่อนไขสำคัญก็คือส่งนักเตะบางคนกลับไปให้กับต้นสังกัดคืนไปเนื่องจากว่าบอลลีกไทยไม่หยุดเนื่องจากไม่ตรงฟีฟ่าเดย์ อันนี้ก็มันเป็นสิทธิ์ แต่ในขณะเดียวกันเวียดนามประกาศหยุดลีกเลยหนึ่งเดือนเพื่อให้นักเตะมีความพร้อมที่สุดในการล่าเหรียญทองซีเกมที่เมืองไทย นะครับ ก็มากันเป็นระบบ ขณะเดียวกันไทยเราเนี่ยณเวลานี้ว่างเว้น จากการเป็นเจ้าเหรียญทองซีเกมสี่สมัยแล้วในเรื่องของฟุตบอลได้แชมป์หนสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งถ้าว่าเป็นสถิติที่แย่ที่สุดเท่ากับของเดิมที่มีการเคยรอคอยอยู่สี่สมัยนะฮะในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ดถึงเจ็ดสาม ก่อนจะมาเป็นแชมป์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เอ่อเป็นครั้งที่สามนะฮะที่ไทยเป็นเจ้าภาพซีเกมแล้วไม่ได้แชมป์ฟุตบอลโดยครั้งแรกนะคือซีเกมตอนนั้นเป็นกีฬาแหลมทองนะฮะหนึ่งเก้าห้าเก้าครั้งนั้นเวียดนามใต้ได้แชมป์ชนะไทยในนัดชิง สามหนึ่ง แล้วครั้งที่สองคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเมียนมาเป็นแชมป์ด้วยการชนะเวียดนามใต้ สองหนึ่ง ครั้งนี้คือครั้งที่สามแต่ นะฮะไทยเราเนี่ยในยุคซีเกมนะเราชนะหมดเลยในยุคซีเกมก็คือปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หนึ่งเก้าแปดห้า หนึ่งเก้าเก้าห้า แล้วก็ สองพันเจ็ด ยุคที่ชื่อซีเกมนี่คือครั้งแรกที่ไม่ได้เหรียญทองในบ้าน ผมมองว่าโค้ชวังพร้อมกับทีมงานรวมถึงน้องๆนักฟุตบอล ทำทุกอย่างเต็มที่ที่สุด เท่าที่จะทำได้ในข้อจำกัดต่างๆกับคำว่าเท่าที่มีจริงๆนะครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ย เอ่อมันเกิดกับวงการฟุตบอลไทย มาอย่างช้านานผมเชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนบอลอยากเห็นไทยไปรอบลึกแน่นอนความฝันของทุกคนน่ะอยากไปฟุตบอลโลกนะครับแน่นอนมาก แต่เรามาถึงวันนี้เราก็ต้องยอมรับครับว่าเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในวงการเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพิ่งเกิดในยุคนี้ นะฮะ มันเกิดมานาน แล้วที่สำคัญที่สุดเลยก็คือคู่แข่งของเราก้าวขึ้นมาได้ดีมากต้องชื่นชมแล้วก็ ซูฮกว่าผู้ชนะอย่างเวียดนามในเกมนี้เขายอดเยี่ยมจริงๆเพราะอะไรไหมฮะ เขามาแบบตั้งใจทั้งระบบหรือจะเรียกว่าทั้งองค์คาพยพโดยแท้ก็ว่าได้นะครับ ถ้ากับว่าตอนนี้ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยตั้งความหวังในซีเกมครั้งนี้สี่เหรียญทองอันนี้เข้าใจได้นะครับเพราะว่าคุณเล่นในบ้านถ้าคุณบอกสามคุณก็โดนด่าบอกสี่คุณก็บอกว่าโม้ แต่ตอนนี้มันแข่งไปแล้วสามอีกอันหนึ่งกำลัง เอ่อเล่นอยู่เนี่ยหนึ่งฟุตบอลหญิง เรายิงลูกโทษตกรอบรองชนะเลิศแพ้กับฟิลิปปินส์ ไม่ได้เหรียญทองตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ก็ห้าสมัยติดต่อกัน สอง ฟุตซอลหญิง ยิงลูกโทษ ตกรอบรองชนะเลิศแพ้กับอินโดนีเซียไม่ได้เหรียญทองครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้ห้าสมัยซีเกมได้หมด และสามครับก็คือฟุตบอลชายแพ้ต่อเวลาในนัดชิงชนะเลิศให้กับเวียดนาม ไม่ได้เหรียญทองตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้เหลือฟุตซอลชายแล้วครับหนึ่งเดียว ตกลงกันยังไงนะครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่าบอลไทยใครก็รักผมอ่าก็ชัดเจนมากว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะระบบเวียดนามทำให้เราเห็นแล้ว แล้วอยากจะย้อนถามกลับไปว่าเรามีระบบวันนี้แล้วหรือยัง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ที่นี่นะครับ BeeLamsingTV ครับวันนี้เสียงไม่หล่อเลยดูเนี่ยพรุ่งนี้ดูอีกเซ็งเปรถมากเลยสวัสดีครับ บีแหลมสิงห์ทีวีนำเสนอโดย ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ซูซูกิมอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็ม เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับโปรแกรมบำรุงรักษา Suzuki Fronx Maintenance Package นานถึง เจ็ด ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ